นี่สวยงามมากนะครับวันนี้ Evo นะครับตัว Lamborghini Huracan Evo นะฮะ โคตรสวยเลย สบายสบาย อันนี้อยู่เยอะมากครับ โอเค ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับลูกค้ามาล้างรถครับคันนี้วันนี้สวยงามมากๆจริงขอบคุณคุณนัทมากๆครับกับ Lamborghini Huracan นะครับตัวนี้เป็นตัว Evo นะฮะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 27.2 ล้านนะครับผมอันนี้สวยงามจริงๆนะคุณนัทอยู่บนรถแล้วก็อยู่บนรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับ สวยงามจริงๆมาดูเครื่องอยู่ข้างล่างข้างในนะฮะตัวนี้เป็นตัว Spyder นะครับจะเป็น หลังคาผ้าใบนะครับ สวยจริงๆนะน่าจะมีอยู่แค่คันเดียวในคลองหลวงนะเพราะว่า รถเหล่านี้นะฮะไม่ได้ซื้อได้ตามปกติเพราะว่าเราต้องไป config มาด้วยนะครับคันนี้ติดสติกเกอร์ใส่ก็ร้อยร้อยสวยงามมากๆจริงนะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณนัทมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับ